ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด โครงการพัฒนาคุณภาพแรงงานเชียงใหม่ รองรับอาเซียน ในรุ่นที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 มิถุนายน 2559
ใช่ค่ะ รุ่นที่ 2 นี้นะคะเราจัดการอบรมขึ้นที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้นะคะที่ห้องประชุม 201 อาคาร 80 ปีแม่โจ้ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
ขอต้อนรับและขอกราบขอบคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองพุทธิพงศ์ ศิริมาศเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้ความกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการอบรมโครงการ พัฒนาคุณภาพแรงงานเชียงใหม่รองรับอาเซียน และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รับเกียรติจาก สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ ที่เลือกมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นกลุ่มเป้าหมายและใช้เป็นสถานที่ดำเนินโครงการ พัฒนาคุณภาพแรงงานเชียงใหม่รองรับอาเซียนในวันนี้
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านพุทธิพงศ์ศิริมาศค่ะ ค่ะดิฉันนางเยาวภาพิบูลผลจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของผู้จัดการการอบรมนะคะตลอดจนผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพแรงงานเชียงใหม่รองรับอาเซียนในวันนี้ค่ะสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้รับงบประมาณจากจังหวัดเชียงใหม่ตามแผนพัฒนาจังหวัดประจำปี 2559 ให้ดำเนินการโครงการอบรมพัฒนาคุณภาพแรงงานเชียงใหม่ รองรับอาเซียนเพื่อพัฒนาให้แรงงานของจังหวัดเชียงใหม่มีคุณภาพพร้อมที่จะรองรับการแข่งขันกับแรงงานในกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่ง ให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่เป็นแรงงานใหม่นะคะซึ่งได้แก่นักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพ ด้านองค์ความรู้เกี่ยวกับอาเซียนด้านอาชีพด้านภาษาและการเตรียมตัวสมัครงานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานและลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน เพื่อรองรับการแข่งขันกับแรงงานในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ
เพราะฉะนั้น การเข้าสู่อาเซียนครั้งนี้ 10 ประเทศที่เราต้องร่วมภาคีกัน เราต้องมีการเตรียมความพร้อมกันใหม่ อย่างน้อยพวกเราก็ควรใช้ หลัก ที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้พวกเราก็คือ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างความรู้กันมีเหตุผลแล้วก็ มีภูมิคุ้มกัน
มั่นใจศักยภาพตัวเอง และโดยเฉพาะยิ่งคนไทยมักจะปฏิเสธก่อนครั้งแรกว่าทำไม่ได้ใช่ไหม จริงหรือเปล่า จริงไหม บางคนบอก ต้องเรียนให้ได้นะโอ้โหเรียนไม่ได้ แม่บอกต้องจบด็อกเตอร์นะโอ้โหเอาตีให้มันรอดกันเถอะ อย่าพูดถึงด็อกเตอร์เลยตีจะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยมันดูถูกตัวเองทำไมอ่ะผมบอกน้องได้เลยนะว่าในห้องนี้ถ้าจะเรียนด็อกเตอร์ จบทุกคนรับประกัน คนที่เก่งมีความสามารถสูงและมีการพัฒนาตัวเองสูงคนคนนั้นไม่ต้องไปของานครับงานวิ่งเข้ามาหาจริงๆ Three sound จึงแปลว่า 3D ได้แก่ 1 sound mind 2 sound body and 3 sound speech sound mind คือคิดดี sound body คือกายดี sound speech คือพูดดี จะได้สโลแกนว่าจิตแจ่มใสร่างกายสง่าวาจาดีจิตแจ่มใสร่างกายดีวจีงาม perfect ในความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ดีไหม
Five countries.
All right, so the others would be Vietnam,
เวียดนาม
Myanmar, Indonesia, Laos, and Cambodia.
Yes.
I just mentioned right.
Ah, okay, excellent, thank you.
Sawadee ka, my name is Jessica, but I was given the Thai name Fai. Fai. Okay, a brief background about the Philippines. So the Philippines is an archipelago made up of three major island groups. So from the north, first one is Luzon, the second one is Visayas, and the third one is Mindanao. The Philippines is mostly made up of Catholic people, and there is a minority group of Muslims down in Mindanao.
เห็นไหมปริญญาตรีจบ 300,000 คน มีความต้องการ 50 ตกงาน 50 อาชีวะจบ 300,000 ต้องการ 60 เข้าสู่ตลาดแรงงานแค่ 30 วิธีการไปทำงานต่างประเทศมีอยู่ 5 วิธีนะคะ วิธีแรก ผ่านบริษัทจัดหางานเสียค่าบริการและค่าใช้จ่ายค่าหัว
ค่ะเราจะมา ร่วมแบ่งปันประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับว่าเราจะแต่งหน้าทำผมเนี่ยเพื่อปรับบุคลิกภาพสำหรับการไปสมัครงานเนี่ยแบบไหนอย่างไรดี มันอาจจะไม่ใช่ว่าแบบนี้ดีหรือไม่ดีเสมอไปแต่เราก็เอามาประยุกต์กับตัวเองเนาะว่าทำแบบไหนถึงจะเหมาะสมอย่างนี้นะคะ อ่ะโอเค ถามว่าถ้าเราใช้รองพื้นแบบบางคนหน้ามันใช่ไหมลูกเราใช้รองพื้นที่แบบคุมมันอย่างเงี้ยพี่แนะนำว่าให้ลงเป็นส่วนๆก่อนเพราะว่ารองพื้นที่มันคุมมันหรือว่าที่มันเป็นแบบ oil free อย่างเงี้ยมันจะแห้งไวเนาะแล้วถ้าหนูแบบว่าบางคนแบบป้าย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 แล้วก็ค่อยมาเกลี่ยทีเดียวอย่างเงี้ยบางทีรองพื้นมันแห้งแล้วมันหลงเหลือคราบไว้อย่างเงี้ยลูกเราอาจจะใช้ว่าวิธีการลงทีละส่วนแก้มหน้าผากอะไรอย่างงี้ไปก่อนเนาะ ถ้าเขียนคิ้วผู้ชายไม่แนะนำให้ใช้ที่เป็นดินสอสีดำไปเลยเนาะเพราะว่ามันจะเข้มเกินไปแล้วกำหนดทิศทางยากเนาะอาจจะใช้เป็น อายแชโดว์ฝุ่นสีดำนี่แหละค่ะในการใช้แปรงแล้วก็ระบายเนาะทำให้มันดูแค่เป็นเงาพอละ
Page 5 has a list of many countries, not all, right, but many countries, their nationality, and the language. So, we're going to give you, you're going to do a pre-test. ต้องตามสอบตอนนี้ Okay?
And I come from New York City. But many people in New York State are not from New York City.
Okay? Birth rate. When you have a low birth rate, it means women have children when they're older.
My name is Nata. I like travel and I would like to go serious.
มี
你呢？ Okay, so separate. Okay, no, not reading. I mean, think use your mind, not really reading. Okay, so here A, okay, group A, U B A, and here B, B. Okay, and finish.
You will see the library. Go to the front of the library. There is a coffee shop on the left. What is the name of the coffee shop? So you write the answers in your paper.
我不会游泳ถูกต้อง我不会游泳ฉันว่ายน้ำไม่ได้我不会游泳
我喜欢学汉语แล้วก็เติมประโยคให้ยาวขึ้นเรื่อยๆโอเค
Big hand to all of our fashion models.